รู้ไหม แค่ความเหนื่อยง่ายที่คิดว่าเป็นเรื่องปกติ อาจเป็นสัญญาณว่าตับเรากำลังร้องไห้อยู่ได้นะ หลายคนชอบคิดว่าตับแข็งเป็นเรื่องของคนดื่มเหล้าหนักๆ เท่านั้น แต่ความจริงแล้ว ตับเราก็ทำงานหนักได้จากพฤติกรรมในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารแปรรูปเยอะๆ นอนดึก หรือแม้แต่ยาบางชนิดที่เรากินเข้าไป ตับจะต้องทำงานหนักมากเพื่อกรองและกำจัดสารเหล่านี้ออกจากร่างกาย และที่น่ากลัวคือ ตับเป็นอวัยวะที่อดทนสุดๆ มันจะไม่ค่อยแสดงอาการอะไรเลย จนกว่าจะอาการหนักมากๆ แล้ว สัญญาณแรก ๆ ที่พอจะสังเกตได้ก็เช่น รู้สึกเหนื่อยง่ายผิดปกติ อ่อนเพลียเรื้อรัง ผิวหมองคล้ำ หรือมีผื่นขึ้นง่าย ๆ นี่แหละค่ะ ถ้าตับเราทำงานหนักนานๆ เข้า มันก็เสื่อมสภาพเร็วขึ้น และอาจนำไปสู่โรคตับร้ายแรงได้ในอนาคต วิธีแก้นะหรอ ง่ายนิดเดียว ลองเริ่มจากการลดอาหารแปรรูป หันมากินผักผลไม้สดๆ ให้มากขึ้น แล้วก็พยายามนอนให้พอ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ก็ช่วยให้ตับทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะ แค่นี้ตับเราก็แฮปปี้ขึ้นเยอะเลยล่ะ ถ้ารู้งี้ตั้งแต่แรก ฉันคงไม่ปล่อยให้ตับน้อยๆ ต้องทำงานหนักขนาดนี้ จำไว้นะ สุขภาพดีเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่เรามองข้ามไปนี่แหละ